Be the rain in your desert sky. I could be the fire in your darkest.
ทุกคนวันนี้เราก็จะไปเก็บมะม่วงที่สวนนะจ๊ะกับคุณหลานนะแบบอากาศดีมาก
Did you get ready in the dark or something?
เล ยวันนี้นะคะ
'Cause you look like a beautiful nightmare.
ดูสิทรงผมแบบแบล็คพิงค์มากคือแบบตั้งแต่ปิดเทอมเนี่ยคือแบบผมจะเป็นสีชมพูตรงแบบว่าขอบนิดนึงเราแบบไม่ได้ไปแหล่งชุมชนนะเราก็เลยแบบว่าถอดแมสนิดนึงเพราะว่าตอนนี้เราต้องรณรงค์เรื่องการใส่แมสเป็นแหล่งชุมชนแต่เนี้ยคือต่างจังหวัดนะคะเป็น countryside อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
Don't judge me.
ต้นข้าว แบบสวยมากแล้วก็จะเป็น
Just wish he knew. That's just like him.
Grab ของเรานะคะ Grab ผู้หญิงนะ
I miss you like that.
เป็น driver ขับรถให้นะคะ เลิศค่ะ
Need you. I want you.
สดชื่น
Hey.
เสียงนกร้อง ต่อไปเราก็จะปีน
I think you're really cool.
เอาลูกตาลดีไหมคะครีมขา
Yeah, that's what I said.
โอ้ยอยากกินน่ะโดก แหงครีม
You break it, you bought it. I miss you
เราก็จะพาท่านผู้ชมมาพบกับทุ่งนาอันแสนอบอุ่นแล้วก็บรรยากาศที่แบบว่าดีมากๆเลยเมื่อนี้ฮักกับสิภาพพ่อแม่พี่น้องไม่เก็บบักม่วงเด้อค่ะอยู่สวนนะจ๊ะตามฉันมานะคะนี่คือทางไปเก็บบักม่วงนะคะตามมาเลยค่ะ ค่ะที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะคือ ภาชนะในการใส่มะม่วงของเรานะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นทุ่งนาถ้าหากว่าหาก ทุ่งนามันไม่มีน้ำนะคะเราก็จะมีน้ำบาดาลนะคะที่นี่คือน้ำบาดาลมันบอกนี่คือน้ำบาดาลสูบขึ้นมาเลยค่ะสูบขึ้นมาเลยค่ะมันก็จะมีแบบว่าน้ำเต็มหนองเลยนะคะตามมาค่ะ มาค่ะเห็นไหมจ๊ะ ว้าวมะม่วงเต็มเลย แต่เราจะเลือกเก็บเอาที่แบบว่า ลูกที่เหิมๆนะคะ เพราะว่าเราจะกินลูกเหิมค่ะ ดูสิคะ มะม่วงใหญ่ค่ะมะม่วงใหญ่นะคะ ก็เราก็จะมาปีนต้นมะม่วงกันนะคะ
Sorry ass DJ.
เยอะมากเลย บาย มะม่วงเต็มเลยจ้า แต่เราก็ รอให้มันสุกก่อนแล้วกันเนาะ
You can get some.
เราก็เก็บมะม่วงได้แล้วนะ สำนี้ก็พอค่ะ ร้อนมากเลยค่ะ กับผู้หญิงคนสวยนะคะ ลูก ถ่ายแล้วเหรอ มาแล้วคนที่อายอ่ะทำไมอ่ะใครบอกให้ถ่ายอ่ะ บ๊ายบายมืดแล้วนะคะ จบแล้วจ้า อย่าลืม subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ คอมเมนต์ แล้วก็แชร์ให้ KaPang ด้วยนะจ๊ะ